ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าหมูกระทะนี้เป็นอาหารยอดฮิตของประเทศไทยไปแล้วครับทั้งที่มีคนอาจจะแบบสมัยก่อนอาจจะกินแบบว่าแค่งานเลี้ยงหรือว่างานสังสรรค์อะไรต่างๆนานาก็ตามใจนะแต่ว่าสมัยนี้นั้นหมูกระทะกินแทนข้าวสามมื้อไปแล้วครับใช่ครับกลายเป็นปัจจัยสี่ของเราพูดถึงหมูกระทะแล้วก็โทษของมันดีกว่าหมูกระทะคืออะไรครับแน่นอนครับเป็นหมูที่เราเอาไปกริลบนกระทะทำให้เกิดความร้อนและหมูนั้นจะมีการไหม้เกรียมนั่นเองฮะทั่วราชอาณาจักรนะที่ใคร ก็ต้องเคยกินนะตั้งแต่บุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะราคาก็แล้วแต่บางร้านนะตามสะดวกแล้วแต่อัธยาศัยที่ตามจะใช้สอยได้นะแต่จริงๆแล้วหมูกระทะต้นกำเนิดนั้นมาจากอะไรครับเริ่มเลยนะข้อสันนิษฐานนะครับมาจากทหารมองโกเลียแห่งหนึ่งที่ใช้หมวกของตนนั้นเป็นประดุจเครื่องปรุงอาหารต่อมานะวัฒนธรรมการกินสไตล์ได้อย่างแจ่มแจ้งในญี่ปุ่นนะเนื่องในปีคศ 1918 นะฮะปรากฏการณ์เนื้อแกะล้นตลาดนะจึงนำเนื้อแกะมาปิ้งย่างอย่างแพร่หลายในยุคนั้นนะหลังจากนั้นมีการบัญญัติการปิ้งเนื้อกินในลักษณะนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวที่มีชื่อว่าเนื้อย่างแจงกิทานะฮะโดยนายโทคุโซโอมาอิถ้าอ่านผิดขออภัยนะจากเกาะฮอกไกโดนะได้แรงบันดาลใจหรือ reference มาจากเนื้อย่างแถบจีนตอนเหนือเวลาผ่านไปสไตล์ก็เริ่มเปลี่ยนไปตามโลกนะจากเนื้อแกะกลายเป็นเนื้อวัวแล้วก็กลายเป็นเนื้อหมูจนถึงปัจจุบันนะฮะซึ่งเราจะไม่ได้ลง detail ขนาดนั้นกันนะครับเราจะมาพูด ข้อเสียของหมูกระทะกันดีกว่าครับแน่นอนครับมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียเหมือนกันครับดิเบตกันเลยเป็นหัวข้อตามหัวข้อดังนี้นะครับโรคแรกเลยครับเป็นโรคที่พบในคนไทยมากที่สุดนะโรคอ้วนนะครับใช่ครับโรคอ้วนโรคที่ทุกคนนั้นเกิดมาก็ว่าจะก็เป็นกันเกือบจะประมาณ 70% ของประเทศไทยเลยนะอันนี้ไม่ได้อ้างอิงจากอะไรดูจากสภาพแวดล้อมที่ผมเจอหรือว่าคนรอบกายรวมถึงผมเองที่เป็นโรคอ้วนนะฮะโรคอ้วนนั้นเป็นโรคที่แบบไขมันบดบังกล้ามเนื้อใช่ครับคือมนุษย์ส่วนใหญ่เรานั้นจะมีกล้ามเนื้อมีน้ำมีเลือดมีไขมันกระดูกก็ว่ากันไปนะแต่ว่าโรคอ้วนนั้นจะมีไขมันมากกว่าเนื้อกล้ามเนื้อของเราประมาณ 70% ซึ่งทำให้เราเคลื่อนไหวได้ลำบากแล้วก็เป็นโรคหอบหืดเป็นโรคหัวใจแล้วก็ทำให้เราเคลื่อนไหวได้ลำบากซึ่งอันนี้ก็เป็นผลเสียต่อเรามากนะฮะแล้วโรคต่อไปครับมะเร็งเป็นภัยร้ายแรงต่อประเทศไทยมากเลยนะฮะในยุคปัจจุบันที่ไม่มีการรักษาเว้นแต่ระยะนั้นจะมากน้อยขนาดไหนถ้าระยะแรกก็ไม่เท่าไหร่ก็อาจจะรักษาได้แต่ถ้าระยะต่อไปหรือถึงขั้นอันตรายแล้วก็จะไม่สามารถรักษาโรคมะเร็งนั้นได้นั่นเองอะมะเร็งนั้นแบ่ง detail ออกมาเป็น4หลักของโทษของหมูกระทะหรืออาจจะมีมากกว่าเรามา รู้ลึกกันดีกว่าว่าอาจจะไม่ลึกเท่าไหร่เรามารู้กันดีกว่าว่ามะเร็งของเรานั้นมีอะไรบ้างที่เกิดจากการกินหมูกระทะนั่นเองครับอันแรกเลยครับมะเร็งตับนะครับมะเร็งตับอันนี้ครับเป็นการที่เราได้รับพิษที่เกี่ยวกับควันไฟไม่สิเราได้รับสารพิษจากควันไฟที่เกิดจากการย่างของหมูกระทะแล้วมีเป็นควันที่ระเหยเข้ามาแล้วสะสมสะสมเข้ามาในตับจึงทำให้ระบบกำจัดของเสียของเรานั้น มีงานไม่เต็มที่นั่นเองนะฮะซึ่งตับของเรานั้นก็เป็นส่วนสำคัญในอวัยวะอย่างมากที่จะกำจัดของเสีย ซึ่งแน่นอนครับผมไม่ได้หมายถึงว่าอวัยวะส่วนไหนก็ไม่สำคัญ ผมหมายถึงตับก็สำคัญ ถ้าเรามีของเสียไว้ในร่างกายมากๆ แล้วตับไม่สามารถกำจัดของเสียเหล่านั้นได้จะทำให้แบบว่าร่างกายเราแบบยังไงอะจะทำให้แบบว่าเราไม่สามารถทำอะไรต่างๆ นานาก็ไม่ได้ เพราะว่าเราแบบพอเรามีของเสียอยู่ในร่างกายเราก็จะแบบว่าทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ระบบต่างๆในร่างกายก็อาจจะล้มเหลวนั่นเองนะไปหัวข้อต่อไปหัวข้อต่อไปเลยครับเป็น หลอดอาหารนั่นเองครับต้องบอกมาก่อนว่าหลอดอาหารนี่คืออะไรครับหลอดอาหารก็ตรงตัวเลยครับเป็นท่อลำเลียงที่เราจะเอาสารอาหารเหล่านั้นไปหล่อเลี้ยงร่างกายทำให้แบบว่าร่างกายของเรานั้นสามารถทำงานได้ เพราะว่าเรามีสารอาหารไปหล่อเลี้ยงนั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนครับการที่เราเป็นมะเร็งหลอดอาหารนั้นก็อาจจะทำให้มันทำให้เราเป็นมะเร็งหลอดอาหารนะก็จะทำให้เราเกิดเนื้อก้อนใหญ่ ซึ่งไม่สามารถลำเลียงอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้นะฮะการที่เราไม่มีอาหารเข้าไปเลี้ยงร่างกาย ก็แปลว่าเราจะไม่มีพลังงานในการที่จะทำงาน จะมีวิตามินเพื่อบำรุงร่างกาย หรืออาจจะทำให้เราไม่สามารถรับประทานอาหารแบบคนปกติได้นอกจากอาหารเหลว ซึ่งมันทรมานมากๆ แต่แน่นอนครับอันนี้เกิดจากหลายปัจจัยไม่จำเป็นต้องเป็นควันจากการย่างของหมูกระทะก็ได้อาจจะเป็นควันรถหรือว่าการสูบบุหรี่ หรืออะไรที่เกี่ยวกับควัน whatever นั่นเองฮะทั้งนี้นะฮะทุกคนที่อาจจะกินอาหารพวกปิ้งย่างบ่อยก็อาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะฮะเพราะว่าการที่เรากินอย่างนี้ทุกวันมันระยะแรกมันก็อาจจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเรากินไปมากๆ มันก็อาจจะสะสมสะสมไปจนทำให้เราเป็นมะเร็งนั่นเองนะฮะซึ่งมันไม่ได้ส่งผลดีแต่เราเลยกับเราเลย แต่ถามว่าผมกินไหมใช่ครับ ผมก็กิน จากที่กล่าวมานั้นจะมีอีกอวัยวะหนึ่งที่ได้ผลจากการกินหมูกระทะนั่นก็คือกระเพาะอาหารนะฮะกระเพาะอาหารนั้นทำหน้าที่เป็นเหมือนแบบว่าศูนย์บีบอัดอาหารเพื่อเอาวิตามินไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะแน่นอนครับการที่เราเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนั้นทำให้ประสิทธิภาพในการย่อยอาหารของเรานั้นเสื่อมถอยลงนั่นเองนะใช่แล้วครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงนั่นก็คือมะเร็งกระเพาะอาหารครับการที่เราเป็นกับมะเร็งกระเพาะจะทำให้เราแบบย่อยอาหารได้ยากเพราะอาหารแล้วก็จะแบบเสื่อมสภาพไปทำให้เราไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีเท่าที่ควรร่างกายของเราก็จะแบบว่านะก็อย่างว่าแหละร่างกายของเรานั้นส่วนต่างๆมันแบบคอนเนคกันตลอดเวลาและมันทำงานโดยไม่หยุดพักนั่นเองฮะอย่างที่เราว่ากันมานะอวัยวะทั้ง4ส่วนของเรานั้นมีความจำเป็นมากถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดมีปัญหาแล้วก็จะทำให้แบบว่าร่างกายประสิทธิภาพของเราถดถอยลงแล้วอาจจะทำให้เราป่วยขึ้นไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากเราไม่มีแรงไปทำงานไปทำอะไรแล้วก็ไม่มีแรงกินข้าวนั่นเองฮะแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าหมูกระทะมันมีแต่ข้อเสียและข้อดีของมันก็มีเหมือนกันนะเราควรเลือกกินให้แบบว่าพอประมาณไม่ต้องกินแบบว่าโอเวอร์เกินไปให้กินแบบพอดีพอดีนะฮะสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วสำหรับอาจารย์พิพัฒน์รันที่เข้ามาดูก็ขอขอบคุณแล้วก็เชิญคอมเมนต์ตามใจชอบเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ